บอกว่าคืนนี้เป็นยังไงนะครับ สิ่งที่อาจารย์ยืนบนเวทีตรงนี้ลูกศิษย์ลูกหาอาจารย์ดื้อไหมนะครับ เกเรไหมนะฮะ รู้สึกภาคภูมิใจในลูกศิษย์ไหมหรืออยากจะตีแล้วตอนที่เรียน ก็ขึ้นอยู่ที่อาจารย์ว่าอาจารย์จะรู้สึกยังไงฮะ เราจะมีเรื่องรบกวนอาจารย์ต่อด้วยนะฮะ
ก็ ขอบคุณ พิธีกร เด่นนะครับ วันนี้เสียงค่อนข้างจะไม่ค่อยดี เพราะว่าปลื้มใจแล้วก็ได้พูดคุยกับลูกศิษย์ ใช้เสียงค่อนข้างจะมาก แต่ความรักความผูกพัน ความภาคภูมิใจในลูกศิษย์เนี่ย เป็นสิ่งสำคัญ และจริงๆเนี่ยได้ได้รับเกียรติได้รับเกียรติเป็นตัวแทนคณาจารย์ จริงๆเนี่ยผมมีอาจารย์ธนงรุ่งโรจน์ดีอาจารย์ชัดชัยเนี่ยซึ่งเป็น senior senior มีอาจารย์เฉลิมมัติโกเป็นอดีตอธิการบดีเนี่ย เหตุเหตุที่พูดอย่างนี้เพราะว่าอยากให้ชี้ให้เห็นว่า คนที่ออกมาจากขอนแก่นเนี่ย อาจารย์ที่ออกมาจากขอนแก่นเนี่ยเป็นอาจารย์ที่ประสบความสำเร็จได้ตำแหน่งสูงๆเท่านั้นอยากให้ปรบมือให้กับอาจารย์ที่ขอนแก่นนะครับ ผมมีเพื่อน บุญมีเนี่ยก็รองอธิการบดี ผมมีเพื่อนชื่อมงคลลูกพรมเนี่ยถ้าเขาไม่รีไทร์เนี่ยวันนี้เนี่ยเขาต้องไปถ่ายรูปกับไอ้มาร์คที่ขับรถฟอร์มูล่าวันเนี่ยแน่นอนเพราะเขาอยู่กระทิงแดงนะครับมงคลลูกพรมไฟฟ้านะครับผมมีเพื่อนนะครับมีพี่ชัดชัยมีพี่สันติมีอาจารย์เฉลิมอาจารย์บุญมี นะครับผมก็พยายามอาจารย์สุภาพอาจารย์ประมุขนี่พวกเราเจออยู่บ่อยอยู่แล้วนะครับมีอาจารย์สุริยันนะครับซึ่งอยู่พระนครเหนือก็เป็นศิษย์เก่าไทยเยอรมัน ความสำคัญที่สุดก็คือว่า พวกเราเนี่ยประสบความสำเร็จ จากพื้นฐานของขอนแก่นที่ดี มีอาจารย์สังกัดคณะวิศวะ นะครับอยู่ที่คลองหกเนี่ย อาจารย์ปราดนะครับอยู่ที่คลองหกพวกเราก็คงจะได้เจออาจารย์ปราดในอนาคตนะครับพวกอาจารย์ปราดอาจารย์สัญชัยอะไรพวกเนี้ย พวกเราอยู่ที่คลองหกสมศักดิ์ศรีปามา อาจารย์ต่ายกวิพงศ์อะไรเงี้ยนะครับพวกเราอยู่กันที่นี่ด้วยความสามารถ ด้วยความสามารถด้วยความที่เราเป็นคนเก่งพวกนี้เรียนปริญญาโทปริญญาเอกกันมั้ง เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เรียนจากขอนแก่น คนที่เคยเป็นอาจารย์ที่ขอนแก่นเนี่ยเมื่อหลุดออกมาจากขอนแก่นเนี่ยเป็นคนที่มีประสบความสำเร็จในชีวิตสูง ผมต้องขอบคุณลูกศิษย์ทุกคน ลูกศิษย์ทุกคนที่มีโอกาสได้มาในวันนี้เนี่ย ผมก็พยายามบอกต่อลูกศิษย์ เหตุที่บอกต่อเพราะว่าบอกด้วยความจริงใจ กลัวจะขาดทุนในวันนี้นะครับกลัวจะขาดทุนก็เลยต้อง บอกลูกศิษย์ว่าต้องมาร่วมช่วยกันร่วมงาน มีพงศักดิ์แจ้งคำ แล้วก็มีลูกศิษย์เก่าเนี่ยที่คอย ที่คอยช่วยอยู่กับสมาคมเนี่ย นะครับ มีอภิเชษ Nalao ปรบมือให้อภิเชษ Nalao หน่อยนะครับ
พี่แดกครับพี่แดกของน้องๆนะ
พี่ซีเนียร์พี่แดกพี่แดกนะครับ
ถ่ายวิดีโออยู่ทางด้านขวามือนี่เองฮะ
มี มีพรชัยปีชาวิทย์นะครับคนนี้เนี่ย คนนี้นี่
พี่พรชัยใหญ่นะครับ
พรชัยใหญ่นะครับ สุดยอดนะครับสุดยอด คืออาจารย์เอายังไงก็เอาอย่างนั้นมี พงศักดิ์นะครับพงศักดิ์แจ้งคำกับพงศักดิ์ศรีรัตน์
ศรีรัตนกุล
ศรีรัตนกุลนะ
ศรีรัตนกุลครับ
อ่าแล้วการคน พวกนี้คนรวยทั้งนั้นนะครับคนรวยพงศักดิ์ศรีรัตนกุล คนนี้นี่ ผมมีลูกศิษย์ที่เป็นอาจารย์แล้วก็มาประสบความสำเร็จในธุรกิจ มีอาจารย์สอนศักดิ์อาจารย์นิพนธ์สิริภูล ใครจะซื้อรถ ใครจะซื้อรถ เชฟโรเล็ตนะครับจาก General Motor เนี่ยติดต่อพี่นิพนธ์สิริภูลตอนนี้มีแสวงกำลังติดต่ออยู่เหมือนกัน
อยู่ทางด้านซ้ายมือฮะ
ก็ โอเคนะครับก็ขอบคุณ ขอบคุณมนชัยทิพวารีที่เป็นนายกสมาคมขอนแก่นที่สร้างชื่อเสียงให้กับศิษย์เก่าไทยเยอรมันที่ขอนแก่นที่ดูแลในภาคอีสานทั้งหมดนะครับ คือมนชัยทิพวารี เรามีนายกสมาคมคนใหม่ อ่า ชื่ออะไรวะ นายกสมาคมคนใหม่จบก่อสร้างเหมือนกันชื่ออะไรอาจารย์ขออภัยเมื่อกี้จำนิดเดียว คือ เราเริ่มมีความหลากหลาย
ที่วิรัตนาคนชม
ชื่อวิรัต
อาจารย์วิรัตนาคนชมครับ
ชื่อวิรัตนาคนชม
ครับ
นะครับ
อยู่ตรงกลางนะฮะ
มาจากขอนแก่นเป็นผู้อำนวยการเป็นผู้อำนวยการ
อยู่ตรงกลางนะครับเสื้อลายๆนะครับ
คนนี้มี power เป็นศิษย์เก่าก่อสร้าง แต่ก่อสร้างไฟฟ้า ที เอ็ม เขียนแบบไม่เกี่ยว วันนี้มีความเป็นไทยเยอรมันอย่างเดียว ขอบคุณขอบคุณศิษย์เก่า ซึ่งอยู่ภาคตะวันออก มีสันติสมชาติวณิช ที่ได้ช่วยทำให้งานเนี่ยมีความเต็มที่ นะครับที่งานเต็มที่ขอบคุณศิษย์เก่าที่อยู่ในส่วนกลาง ขอบคุณครอบครัวของศิษย์เก่า ถ้าไม่มีครอบครัวของศิษย์เก่าเนี่ยวันนี้มันก็จะดูรู้สึกว่าไม่ใช่ Family Day เรามีวันแห่งครอบครัว ซึ่งมันจะเป็นวัฏจักรปีต่อไปเนี่ยก็จะมีวันเหล่านี้เนี่ยเกิดขึ้นก่อนปีใหม่ ก็คือพฤศจิกาเนี่ยเป็นหลักไม่ใช่ธันวาแล้วเพราะธันวาอาจารย์รู้แล้วว่า พวกนักธุรกิจพวกเจ้าของธุรกิจเนี่ยจะยุ่งมากเพราะฉะนั้นปีต่อไปเนี่ยเราจะเป็นวัฏจักรพวกเรารู้กันเลยนะครับ เรามีอดีตนายกสมาคม คุณไตรรัตน์เนี่ยเจ้าพ่อสนามบินไตรรัตน์อยู่ไหนไตรรัตน์ นะครับไตรรัตน์อีกคนหนึ่งนะครับปรบมือให้คุณไตรรัตน์ประยูรคำหน่อยนะครับ
ไตรรัตน์ประยูรคำ
อดีตนายกสมาคมพวกนี้เนี่ยบุกเบิก บุกเบิกทำทุกอย่าง ทำทุกอย่างนะครับเพื่อสมาคม ศิษย์เก่าเทคโนไทยมันขอนแก่นส่วนกลางนะครับ ผู้ก่อตั้งสมาคมในส่วนกลางนะ ผมพูดถึงผู้ก่อตั้งสมาคมผู้คนที่ยื่นขอจดทะเบียนเนี่ย มีอยู่สามคน คุณสุนันท์สอนเสนานะครับไม่ได้มาในวันนี้ มีสมศักดิ์ สมศักดิ์อะไรนะ อัมสุริยานะครับ มีคนที่มาอยู่ในนี้แล้วก็ไปทุกงานเนี่ยซ่าๆอยู่ทุกงานอยู่คนหนึ่ง ด็อกเตอร์คงเดชสิทธิมาศหรือยวงปรบมือหน่อย
อาจารย์ยวงครับอยู่ข้างหน้านี่เองฮะ
นะครับ นี่คือความเป็นมาของสมาคม อาจารย์ อาจารย์ อาจารย์ก็พยายามประสานให้มันเกิดทุกอย่าง อาจารย์มีแนวความคิดอย่างเดียว มีแนวความคิดอย่างเดียว ขอให้ศิษย์เก่ามีความรักมีความสามัคคี และมันจะเป็นพลัง พลังไปไหน พลังก็กลับไปช่วยอยู่ที่วิเขตขอนแก่น พวกเรามาจากตรงจุดไหนพวกเราจะเริ่มต้นอย่างไรนี่คือสิ่งที่เป็นพวกเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์ภูมิใจอาจารย์ปลื้มใจเห็นลูกศิษย์ประสบความสำเร็จในชีวิตเห็นลูกศิษย์ประสบความสำเร็จในครอบครัวสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ภาคภูมิใจมากที่สุด ในโอกาสที่สำคัญนี้ ในโอกาสที่สำคัญนี้ ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงดลบันดาล ให้ศิษย์เก่าที่รักทุกคน จงประสบความสำเร็จในชีวิต ตนเองในชีวิตครอบครัวสิ่งที่ความสุขก็คือต้องร่ำรวยนะครับสวัสดีครับ
ครับผม คงต้องขอรบกวนท่านพระอาจารย์ ให้ความสุขกับศิษย์เก่าหลายๆท่านเพราะว่าพระอาจารย์ขึ้นมาแล้วไม่ได้ยินเสียงพระอาจารย์ร้องเพลงเนี่ย หลายๆท่านคงจะหงุดหงิดพอสมควร
นี่สมาคมอยากได้เงินไหม
ผมคิดว่าการจัดงานในวันนี้ก็คงยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ครับอาจารย์
เหรอ
แต่ว่าผมดูแล้วเสียงอาจารย์นี่แหบๆไปหน่อยนึงรู้สึกจะหนัก หักโหมมาหลายวันแล้วต้องมีคนช่วยหรือเปล่า
อ่า
คอรัส
วอลัส
อาจารย์จะมาในเพลง
อ่าเก็บตะวัน
เก็บตะวันนะครับ
อภิเชษนาเราเนี่ย
เป็นเพลงที่มีความหมายมากๆนะครับ
อภิ